สวัสดีครับ พบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่ <laughs> ครับยังไงทุกอย่างนะครับ เก่ายังไงก็ให้เก๋าทั้งคนนะครับ ทั้งคนทั้งรถทั้งของใช้ทุกอย่าง ถ้ามันมีความเก่านี่มันมีเสน่ห์ครับ มันมีเสน่ห์นะครับ เหมือนรถที่ผมจะมารีวิววันนี้ เก่าขนาดไหนก็ยังดูมีเสน่ห์ คนยังถามถึงอยู่ตลอดนะครับรถที่ผมพูดถึงวันนี้คือ Toyota altis ปี สองพันสี่ คันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก อี Airbag เอ บี เอส นะครับ หน้าหมูนี่นะครับ หน้าหมูเก๋าๆเลยตัวนี้ รุ่นฮิตแท็กซี่เลย แต่ของผมไม่แท็กซี่ไม่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร อย่างแรกเลยรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส และผมไม่เอาแท็กซี่มาขายแน่นอนครับ ถ้าใครซื้อไปรุ่น โตโยต้าหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ แล้วถ้าบอกเป็นแท็กซี่ เอาหลักฐานมายืนยัน ถ้าตรวจสอบแน่นอนว่าเป็นแท็กซี่ ผมคืนเงินสิบเท่าเลยนะครับ โตโยต้า altis คันนี้รุ่นนี้ไม่ได้เอามาหลายเดือนแล้วนะ คนก็ถามมาตลอดเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ทำไมถามกันทำไมชอบใช้กัน อึดถึกทนครับ ผมบอกได้เลย อึดถึกทน ใครที่อย่างนี้เครื่องพันหกใครที่อยากเอาไปติดแก๊สอีก ผมสบายเลยครับ เพราะมันทนทนแก๊สมาก ไม่งั้นแท็กซี่เขาไม่เอาไปทำเป็นรถแท็กซี่กันหรอกนะครับ เพราะว่าเอาไปแท็กซี่ต้องเอาไปติดแก๊ส แล้วก็ก็วิ่งกันเป็นล้านกิโล และแท็กซี่เนี่ยยิ่งเป็นแท็กซี่เช่าเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ขับกันเนี่ย ขับกันเนี่ยตลอดเลยขึ้นตลอด ขับกันตลอด พักก็ตอนพักเหนื่อยพักนอนกันบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้รุ่นนี้อึดถึกทนของแท้เลย ซ่อมง่ายอะไรถูกอีก แล้วอะไรก็เยอะอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่ารุ่นนี้ ตอนยอดขายเนี่ย ป้ายแดงเนี่ย เยอะมาก รวมแท็กซี่อีก โอ้โห จะเป็นล้านคันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอะไรมันก็เลยเยอะ ก็เลยพอเยอะมันก็เลยทำให้ถูก แล้วก็ซ่อมง่าย ช่างข้างถนน อู่ข้างถนน อู่ข้างทาง อู่ต่างจังหวัด ซ่อมได้หมด ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์นะครับ ซ่อมได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่า altis หน้าหมูอึดถึกทนคันนี้มันสวยและน่าใช้ขนาดไหน
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
อ้าวก่อนที่จะไปดูรถเล็บมีนะรถคันนี้สองมือ สองมือนะครับแต่เขาบังคับโอนนะครับบังคับโอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงรับประกันการโอน มาเริ่มดูกันเลย คันนี้เป็นสีบอลทอง สีบอลทองชนหนักชนเบาไม่มีครับรถเดิมๆเลย พอเป็นสองพันปีสองพันสี่เนี่ยเป็น minor change ละกระจังก็จะเป็นแบบนี้นะครับกระจังจะเป็นตัวนอนนะครับกระจังจะเป็นตัวนอน ไฟก็ไฟเดิมๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับไฟเดิมๆเลยไม่เคยเปลี่ยนเลย ไฟเดิมๆก็ขัดได้สายสุดก็เท่านี้นะครับสายสุดเท่านี้เลย สีสันผมให้คันนี้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ความเดิมบางของเขา ล้อ บางคนคุ้นบางคนไม่คุ้น ล้อเป็นของรถยุโรปครับ นะครับรุ่นเป็นของรุ่นโซนิกคันนี้ บางคนไม่รู้จักบางคนก็รู้จักของเชฟโรเลตโซนิกล้อแข็งนะล้อแม็กแข็งเลยนะครับก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับพอดีเขาเอามาใส่ นะครับ แล้วก็ยางยางเป็นปียี่สิบสองนะครับยางเป็นปียี่สิบสองดอกก็เริ่มไปละดอกเริ่มไปละนะครับขอบเป็นขอบปีสิบหกเนี่ยริ้วรอยมีบ้างนะครับ ถ้าใครให้ดีใครดีมีทุนเพิ่มอีกหน่อยผมก็อยากให้แนะนำให้เปลี่ยนทั้งยางนะครับเปลี่ยนยางเลยหรือล้อแม็กไม่ชอบก็เปลี่ยน เปลี่ยนล้อแม็กได้นะครับหรือจะให้ผมจัดการให้มี โทรมามีราคาพิเศษให้นะครับช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนิ่มนวล ตกหลุมไม่มีนะครับตกหลุมไม่มีดัง อีกอย่างหนึ่งได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วย คันนี้อ่า minor change แล้วเป็นไฟนอน ที่ก็เรียกไฟนอนนะครับไฟนอน หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ อันนี้ทะเบียนเดิมไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ออกป้ายแดงเลย ทะเบียนเดิมไม่เคยเปลี่ยน หลังเดิมๆ กระจกใสๆคันนี้ฟิล์มไม่มีนะ นี่ อันนี้เป็นฟิล์มใส เป็นฟิล์มใสๆเลยข้างหลังไม่มีนะครับแต่ข้างด้านข้างเป็นฟิล์มเป็นฟิล์มใส ได้ความเดิมบางนะครับอย่างนี้ได้ความเดิมบางเลยสวยๆเลยไฟทุกดวงติดหมดครับ มาดูภายในกันภายในคันนี้เป็นเบาะหนัง นี่เป็นเบาะหนัง หนังนะครับเบาะหนัง นี่ นี่นะครับประตูตำหนิจะมีบ้างนะครับนี่มีบ้าง สีนี่เขาก็เก็บพ่นมาใหม่นะครับเก็บพ่นมาใหม่ ที่ได้เดิมๆได้พรม พรมเดิมของโตโยต้าออกป้ายแดงเลย นะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังปกติเนี่ยรุ่น E เนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้ากับเบาะหนังให้เลือกเอาสมัยก่อนเนี่ยทางศูนย์เขาให้เลือกเอาได้นะ เขาก็จะทำให้นะครับเขาจะทำให้บางคนชอบผ้าบางคนชอบหนัง นะครับแต่สมัยนี้ไม่ได้ละ ครับออกมาอย่างไงก็อย่างนั้นกันเลยนะครับชอบชอบกันนะครับนี่ก็โอเคนะข้างบน บนก็สวยๆนะสวยๆเลยภายในถือว่าสะอาดดูแลดีนะครับ รถยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยดูแลดี ครับคู่มือการใช้ก็ไม่มีนะครับมือการใช้ไม่มี มีแต่พรบและคันนี้ที่สำคัญมีประกันชั้นสามบวกให้ นะครับชั้นสามบวกให้ด้วยนะครับคันนี้ มีชั้นสามบวกให้ปลดรุ่นเลยพฤษภาหกเก้าเลยนะครับ มีชั้นสามบวกให้เลย เนี่ยเจ้าของ <laughs> เป็นต่างชาตินะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคันนี้เนาะ แอร์เย็นครับแอร์เย็นเลยแอร์เย็นดี แอร์เย็นดีเลย เย็นมากเลยคันนี้ทดสอบทดสอบทดลองขับมาแล้วร้อยเกือบสองร้อยโลนะครับคุณพ่อผมขับมาให้นะครับพ่อบอกโอเคเลย พ่อบอกโอเคทุกอย่างพ่อประสบการณ์ในการขับรถเขาก็ เยอะนะครับอายุเจ็ดสิบกว่าละเขาบอกโอเคเลยรถรถคันนี้ครับเกียร์เข้าดีไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับคันนี้ใหม่ ใช้ไปสองแสน นะครับ ใช้ไป สองแสนห้าพัน กว่าโลกับ หกพัน ก็ถือว่าน้อยนะน้อยน้อยเพราะว่ารถใช้ในกรุงเทพ ดูแล้วก็ โอเคเหมาะสมใช่แน่นอนนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กแต่เป็นแอร์แบ็กพวงมาลัยนะครับมันไม่ใช่ตัว G ถ้าตัว G จะเป็นแอร์แบ็กคู่เลยอันนี้มีเฉพาะตัวคนขับนะครับมาดูพวกระบบกระจกไฟฟ้ากัน ขึ้นลงไหมดูซิ อ่าขึ้นลงแล้วสี่บานดูพับสิโอ้ อ่านี่พับได้นะครับพับได้เลย โอเคพับได้นะอ่า ปรับขึ้นลงได้ไหมดูดิโอเคขึ้นลง ซ้ายขวาโอเคได้หมดครับคันนี้ ได้หมดเลยนะครับนี่ดู ได้พรมเดิมๆเขานะ ก็ได้ความเดิมๆของเขานะครับคันนี้ได้ความเดิมๆของเขา อ่ามาดูห้องเครื่องกันบ้าง โอ้โห นี่ รถนะถ้า ใช้ในกรุงเทพใช้ในเมืองเนี่ยนะ ส่วนมากนะผมบอกได้เลยพอรถใช้ในเมืองเนี่ยใช้ในกรุงเทพเนี่ยใช้คนเดียวเนี่ย ห้องเครื่องก็จะสะอาดเพราะว่ามันไม่มีฝุ่นในเมืองนะครับในตัวเมืองในกรุงเทพมันจะไม่ไม่มีฝุ่นไม่มีดินไม่มีลูกรังเพราะฉะนั้น ห้องเครื่องคันนี้สะอาดมากนะครับคันไหน รอยเม็ดอาร์ตรอยกาวนะครับ อยู่หมดเลยเครื่องเดิมๆเลยเครื่องเดิมๆเลยคันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี วี วี ที ไอ ไม่เคยติดแก๊ส เดิมทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดู อืม อืม นี่เครื่องเย็นนะครับ เครื่องเย็นเพราะผมไม่ได้ติดเครื่องทั้งวันแล้วเนี่ยจอดอยู่อย่างเงี้ย มันจะรันอินรอบขึ้นไปสูงหน่อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงมาเองนะครับ รถทุกรุ่นสมัยนี้นะครับ สมัยนี้ จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มี นะครับคันนี้การ ขับขี่ ประหยัดน้ำมันนี่โหประหยัดมากครับ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนี่ได้แน่นอนนะครับ ที่ผมเคยขับเคยเคยขับเคยใช้มาแล้วเคยวิ่งส่งต่างจังหวัดดูด้านหลังกัน
มา
โหกว้างๆเลยนะ เข้าไปนอนเล่นได้เลยเนี่ย เก็บของได้เยอะนะเนี่ยเก็บของได้เยอะโอ้โห เนี่ยอยู่แล้วอือ นี่รอยกาว ยังอะไรแม่แรง นะครับ โอ้โห รถยี่สิบเอ็ดปีได้ขนาดนี้ผมถือว่าโชคดีกับคนที่ได้ไปใช้ต่อเลยนะ ได้รถดีๆไปใช้ เป็นไงสวยไหม บอกได้เลยตัวจริงสวยกว่า ถ้าใครได้เอาไปหรือให้ไปส่งนี่ถ้าเห็นตัวจริงจะร้องว้าวสวยกว่า นะครับ ราคาสภาพเกินราคาอีก แน่นอน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ ได้รถที่ดีๆ สภาพดีๆแบบนี้นะครับรถยี่สิบปีสภาพได้ดีแบบนี้นี่ ก็ มีแต่ก็ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับถ้าใครพร้อม ที่จะจับจองจับจองเลยครับ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนกับรถคันนี้ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ทักทายทักไลน์กันมาได้นะครับ บริการขับส่งทั่วประเทศขับเองไปเองเจอป๋าเอสแน่นอนนะครับไปเองเลยขับเอง ใครมัดจำมาให้ไปส่งรถเสียระหว่างทางผมคืนเงินมัดจำหมดเลยนะครับไปถึง ท่านแล้วรถไม่ตรงปกไม่เหมือนอย่างที่ผมรีวิว ไม่ตรงแค่อย่างเดียวท่านไม่รับ ผมคืนเงินมัดจำนะครับถ้าท่านบอกไม่เอาผมคืนเงินมัดจำเลยเพราะว่าถือว่า รายงานไม่ตรง รถไม่ตรงสภาพที่ผมบอก มันเป็นการหลอกลวงกันไม่ดีนะครับไม่ดี ค้าขายต้องซื่อสัตย์ในเมื่อลูกค้าไว้ใจเราแล้วไว้ใจป๋าเอสแล้วโอนเงินมามัดจำให้แล้วโดยที่ไม่ได้เห็นรถไม่ทดลองขับ แล้วป๋าเอสจะไปหลอกลวงท่านได้ยังไงนะครับ อย่าลืม รีบเลยครับไม่งั้นคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนถ้าใครพร้อมจัดเลยครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ